ครับตอนนี้เรากำลังขึ้นรถบัสนะครับจะข้ามฟากนะครับโดยมีท่านอาจารย์เปียกนะครับเป็น หัวหน้ากรุ๊ปแล้วก็ พี่ชื่ออะไรครับเป็นเจ้าของทัวร์
พวงทองค่ะ
ฟังฟองโอ้เห็นแต่ลายเนี่ยตัวจริงเสียงจริงนะครับนะครับนั่นแล้วน้องอีกคน
น้องกบเป็นไกด์ค่ะ
น้องก็เป็นไกด์นะครับนี่ครับนั่นคือคลิปที่สองของวันนี้นะครับในการเดินทางไปดูงานที่สิทธิโลจิสติกส์และก็หลายที่นะครับเดี๋ยวติดตามรับชมนะครับขอบคุณครับ นี่ก็คือในส่วนของ สมาชิกกรุ๊ปทัวร์ของเราวันนี้นะครับ นะครับ จากหลายที่นะครับ
อากิมขึ้นไปนั่งไกลมูดแท้
โอ้ยหลังรถก็เหมือนเดิมเนาะหลังรถนี่เนาะ เออตั้งแต่อยู่เรียนหนังสือก็หลังรถ เอออยู่เรียนหนังสือก็หลังรถนะ จบมาก็อยู่หลังรถนะครับ
เรียนกับอาจารย์ผมก็นั่งหน้าอยู่
<laughs> นี่คือสมาชิกนะครับที่ร่วมเดินทางทางการศึกษาวันนี้นะครับ
เก้า สิบเก้า โอเคก็ค่ะโทษค่ะ
เอาสิบเก้าเองเหรอ วันนี้ว่ายี่สิบกว่าคน
อ่า อ่าไม่อนุญาตพูดไม่ได้นะคะเนี่ย <laughs> ขออนุญาตนะคะทักทายนะคะเป็นยังไงคะเหนื่อยกันไหมคะ ไม่เหนื่อยเลยเพราะไม่ได้ขับรถ นะ <laughs> อ่านะคะเดี๋ยวเราจะพานะคะขอต้อนรับสู่ทุกท่านนะมุ่งสู่สปป.ลาวนะคะยินดีต้อนรับนะคะในนามของทีมทัวร์นะคะวันนี้คุณแม่พวงทองมาด้วยเจ้าของทัวร์นะคะส่วนกบขออนุญาตนะคะกบเป็นไกด์นะคะเป็นไกด์ฝั่งไทยนะคะเอ่อสุวพรสมใจนะคะเป็นพี่สาวของกบสุวนันท์นะ <laughs> อ่าแล้วก็มีพลขับนะคะจะเป็นไอโอเล่นะท้าวโอเล่นั่นเองนะคะ จะบอกว่าเราแค่ยี่สิบกว่าท่านทำไมเราใช้นะรถห้าสิบที่นั่นมานะรองรับนะทุกท่านเลยนะคะสะดวกสบายนะคะตอนนี้นะคะเราจะมุ่งสู่ที่สปป.ลาววันนี้นะคะเราจะเดินทางไปที่เวียงจันทน์มีหลวงพระบางนั่นเราไปนั่งรถไฟความเร็วสูงนะคะหลายท่านถามว่าความเร็วของเขาสูงขนาดไหนความรู้สึกท่านขนาดไหนคะ อ๋อใช่ไหมคะ กว่านั้นอีกค่ะ นะกว่านั้นคืออย่างไรเดี๋ยวไปพิสูจน์เราจะไม่บอกว่าเร็วแค่ไหนนะต้องไปพิสูจน์เอานะคะเร็วของเขากับเร็วของเรามันจะเร็วเหมือนกันไหมนะคะรถไฟความเร็วสูง พม่าไม่ใช่ค่ะ
ออสเตรเลีย
ออสเตรเลียค่ะนะ ไทยลาวออสเตรเลียจำง่ายๆก็คือไทยเลียลาวอยู่ฝั่งลาวก็ลาวเลียไทยผัดกันเลีย นะสะพานแห่งที่หนึ่งนะไทยเลียลาวไม่ใช่หยาบนะ ไทยออสเตรเลียลาวนะคะเป็นสะพานข้ามแม่น้ำโขงแห่งที่หนึ่งนะคะ แห่งที่ห้ากำลังข้ามนะสร้างอยู่สร้างไหมคะอยู่ที่จังหวัดอะไร บึงกาฬเขาบอกว่าการข้ามหัวสะพานนะกั้นหายใจและตั้งจิตอธิษฐานจากหัวสะพานฝั่งนี้ถึงฝั่งโน้นค่ะได้สมประสงค์แน่นอน นะตอนนี้พร้อมมาแล้วก็กั้นลองดูค่ะนะ
แดงนะคะโฮมาหลังสวนค่ะ เหมือนเดิมนะคะ เราเคยไปสนุกกันจริงๆ อยากให้ไปเที่ยวกันทุกปีนะคะ ไปพักผ่อน พี่แดงยินดีต้อนรับค่ะ นะคะ ขอบคุณค่ะ
วันนี้มันฮ้อนฮ้อนพอแต่ว่ารับประกันแดดอยู่ลาวถึงจะฮ้อนขนาดใด ขอให้บรรดาท่านลงไปตากแดดได้เลย บ่ดำ ไม่ดำค่ะไม่ดำรับประกันค่ะเขียว <laughs> มันเกิดดำแล้วที่เป็นเขียวนะคะเนาะโดยอ่ะเดินทางเนาะเจ้าเนาะ ปัจจุบันนี้บ้านเมืองของคนลาวของพวกเขาก็อ่าเริ่มพัฒนาหลายขึ้นเนื่อง เขาเรียกว่าถนนกุหลาบ กูเครียดแล้วกูบ่ไปแล้ว ค่ะลูกหลานเต็มเลยนั่งอยู่ซื่อๆก็เต้นไปน้ำเพิ่นบ่ได้เปิดเพลงเนาะก็เต้นไปพร้อมโลดมีถนนอยู่สามสายนี่แหละค่ะอยู่บ้านหนู <laughs> ถนนอลังการเนาะสิบปีหลัง อ่าโซนนี้เนาะก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อันนี้เป็นเฮาอยู่ในตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์เด้ แม่นค่ะแต่ว่าอาจจะอยู่โซนนอกนิดนึง จากขัวมิตรภาพจนไปฮอดตัวเมืองนครหลวงเวียงจันทน์จริงๆใจกลางเมืองจริงๆกับประมาณสองกิโลเมตรเนาะเจ้าเนาะประมาณนั้นอ่ามาประเทศลาวของพวกเราอันดับแรกให้ให้ทำใจไว้ก่อนประเทศลาวของพวกเราก็อ่าปัจจุบันนี้กำลังพัฒนาเรื่อยๆนะคะเนาะมีเนื้อที่ทั้งหมด สองแสนสามหมื่นหกพันแปดร้อย ตารางกิโลเมตร ประชากรทั่วประเทศก็เจ็ดล้านกว่าคนมีทั้งหมดสิบเจ็ดแขวงสิบเจ็ดจังหวัดเนาะเจ้าเนาะ พื้นที่กับประมาณอยู่ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์
อยู่ที่เวียงจันทน์โลจิสติกส์นะครับเรารู้จักกันในในไทยคือซิตี้โลจิสติก ประเทศลาวนะครับ ให้ดูบรรยากาศในส่วนการดูศูนย์ดูงาน ตอนนี้เราอยู่ที่ ท่านาแล้งนะครับบริษัทขนส่ง นะครับ
แต่แต่แต่จะภาพเบิ้งอ่ะ อธิบายตรงถังนี้ก่อนแล้วกัน ครับผมเดี๋ยวเนาะ เข้าห้องน้ำก่อน เข้าห้องน้ำก่อนเลยนะครับ
เข้าห้องน้ำก่อนได้เก้าอี้ นั่งได้นะครับที่เหลือก็ยืนเพราะว่าเดี๋ยววันนี้เขาจัดไว้ประมาณสิบปลายท่านแต่เรามายี่สิบปลายท่านนะครับ
ครับเวียงจันทน์กับเวียงเทียนมันเป็นชื่อภาษาอังกฤษนะครับเหมือนกับกรุงเทพที่เป็นแบงคอกนะครับ
ดีใจที่ได้มาบริษัท
ใช่ครับ
อืม
สองสามร้อยแปดสิบสองเฮกตาร์ครับ อ่าถ้าเป็นอ่าตารางกิโลเมตร ก็อ่าปกติแล้วจะเอาเป็นเฮกตาร์ก็เฮกตาร์ก็หนึ่งเฮกตาร์เท่ากับหนึ่งไร่ ยกคูณหกเข้าไปประมาณประมาณห้าสิบหกไร่ โครงการของเราคือท่าบกท่านาแล้งแต่ที่จริงแล้วโครงการของเราคือเวียงจันทน์โลจิสติกส์พาร์คซึ่งว่าท่าบกท่านาแล้งคือหนึ่งในเขตที่นอนอยู่ในโครงการที่ที่ที่อยู่ในโครงการของเราเหมือนกับว่า เราเนี่ยพัฒนาพื้นที่ทั้งหมด โดยแบ่งออกเป็นห้าเขตก็คือเขตท่าบกท่านาแล้งเขตโลจิสติกส์พาร์คตรงนี้แล้วก็เขตนี้เป็น อี พี แซด ตรงนั้นก็เป็น เอ็ม ที แซด แล้วก็แทงฟาร์มแล้วตัวนี้เฟสแรกที่เราทำเสร็จ เสร็จแล้วตอนนี้เรานำใช้เกือบว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเราให้ให้บริการละตรงนี้คือเฟสแรกที่เรียกว่าท่าบกท่านาแล้งตัวนี้จะจะถูกจะจะจะหมายความว่า ถูกเผยแพร่ไปมากแล้วคนก็เลยสับสน ตัวการส่งสินค้าส่วนมากเนี่ยของของของภูมิภาคเราก็คือจะผ่านทะเล ออกทางแหลมฉบังบ้างออกไปทางวัดสมุทรปราการพวกนี้บ้าง ที่ว่าทะเลตรงนั้นก็ผ่าน แต่ว่าจะเป็นพิเศษเราก็เลยว่า ผ่านที่บ่อส่วนใหญ่ทีนี้ครับเราเราจะเริ่มเลย สร้างเส้นรถไฟฟ้ารถไฟแบบ ที่ว่ากัน ระยะเวลาระยะเวลาในการขนส่งตัวตัวผู้โดยสารครับเป็นระยะกิโล
สินค้ามาแปลงตรงนี้ใช่ไหมแปลงร่างตรงนี้ให้มันถูกต้องใช่ไหม
ตัวตัว ตัวนี้ใช่ครับ
ครับ
ถูกต้องนี้หมายความว่ายังไงครับ
อ่าสมมุติว่าสมมุติว่าผมจะเอาทุเรียนไปขายที่ยุโรปสมมุติ
ครับ ครับครับ
นะครับ ที่บอกว่ามันมีฮาลาลมีอะไรนะของอะไรว่าไปแต่
ครับครับ
มันก็จะที่นี่จะทำให้มันถูกต้อง โดยผ่านไปได้อย่างนี้ใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ เหมือนกับว่าตัวนี้ครับอ่าเราจะทำตัวเหมือนกับว่าเราจะเป็นตัว อ่าเขาเรียกว่าอะไรครับ certify ให้ เพราะว่าการส่งสินค้าส่วนมากอะครับอ่าจะส่งผ่านจากจีน
ครับ
เพราะว่าตาม รถของเราก็จะผ่านจีนทั้งหมด ตัวนี้จะเป็นเหมือนกับตัวจะช่วยในการทำเรื่องเอกสารผ่านจีนให้ เพราะว่าเรื่องการทำเอกสารนำเข้าจีนหรือผ่านจีนเนี่ยยากมากนะครับ
มันจะเป็นโอกาสที่ว่าเราจะมาทำเรื่องของการ packaging ที่นี่นะครับผมก็เลยมองเห็นโอกาสก็เลยอยากเชิญทุกท่านมานะครับในวันนี้นะครับมีคำถามอีกไหมครับ
ส่งสินค้าเรื่องของสินค้า ว่าไปตามระเบียบ เราไม่เอาปริมาณแต่เราเอาคุณภาพเราโดยการเอา เรามี เรามี ตัวฮาลาลฮาลาเป็นสินค้านำเข้า
เป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศในส่วนของการบรรยายสรุป เมกะโปรเจกต์ เวียงจันทน์โลจิสติกส์นะครับของสปป.ลาวนะครับ ก็เป็นบริษัทยักษ์ใหญ่ นะครับ ของลาวเป็นการลงทุนของนักลงทุนชาวลาวนะครับไม่มี ไม่มีนักลงทุนประเทศอื่นนะครับไม่มีจีนนะครับเป็นของเราล้วนๆอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตามกำลังใจด้วยนะครับขอบคุณครับ